สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ คนนะคะ เป็นมิตรรักแฟนเพลง
ครับ
ได้ข่าวคุณก้องก็เป็นมิตรรักแฟนเพลงท่านนี้ด้วย
ใช่ครับ
นั่นก็คือคุณสันต์ สะตอแมนค่ะ คอลัมนิสต์ชื่อดังของไทยโพสต์อีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านเขียนคอลัมน์อะไรคะ
วิสามัญบันเทิงครับ
อือหือ
ซึ่งน่าจะว่าตอนนี้ก็มีให้สามารถรับฟังได้บน
ค่ะ
YouTube หรือบนทุกแพลตฟอร์มของเราแล้วนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นี่เลยค่ะ คนลงเสียง
ครับผมเป็นคนลงเสียงเอง
คือคุณ คุณก้องค่ะ
ติชมได้ครับ
ติชมได้ แต่วันนี้ค่ะ มีตัวเป็นๆของท่านนะคะ ถือว่าพูดได้เลยเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของคุณสันต์
ครับ
สะตอแมนค่ะ เดี๋ยวไปติดตามการเปิดใจครั้งนี้
ครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกจริงๆ แล้วก็ทำในวาระที่ไทยโพสต์เราก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบแปด ทำให้คุณสันต์ สะตอแมนยอมเปิดตัวคุณผู้ชม เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่อยู่ที่ไทยโพสต์มานะ การเขียนหนังสือมันอย่างที่บอกนะมันมันเขียนได้สบายใจพอมันสบายใจมันก็รู้สึกว่ามันลื่นไหลไปเองเป็นแบบตัวของตัวเองไม่ต้องไปกังวลอะไรมากเพราะว่าเขาให้พื้นที่อิสระ หลากเรื่องราวนะบางทีก็มีเรื่องของบันเทิงมีเรื่องของตลกมีเรื่องของเพลงมีเรื่องของทีวีมีหนัง และบางครั้งก็มาสอดแทรกการเมืองบ้างบางโอกาสบางจังหวะนะแต่ว่าก็ ก็ในความเป็นสันต์ สะตอแมนอยู่ก็น่าจะเป็นเรื่องของบันเทิงอยู่แหละเป็นไปตาม สังคมปัจจุบันนี้ว่าบันเทิงอาจจะน้อยลงอายุคนเขียนก็ก็มากขึ้นแต่เราเขียนเรื่องบันเทิงอยู่ในเรื่องของ ดาราใต้เตียงดารานั่นคงยังไม่ถนัดมากนัก ก็เลยขยับลงมาปรับดูเขียนเรื่องของสังคมบ้าง ไอ้นี่เป็นเรื่องที่ยากหน่อยหนึ่งเพราะมันจำเป็นนะแต่ในตัวเองมันมีความรู้สึกว่าเออมันต้องการเมืองก็ต้องมีบันเทิงกับเรื่องการเมืองนี่จะไปกันได้ยังไงบางทีมัน มันอยู่ที่ว่าเรื่องที่เรานำนำจะเขียนนำจะเล่าเลยแต่บางครั้งมันก็มาเชื่อมกับการเมืองเพราะว่านักแสดงดาราอะไรก็ดีมักจะพูดเรื่องการเมืองมากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นประเด็น เมื่อเป็นประเด็นเราสามารถหยิบมาวิเคราะห์มาวิมาวิจารณ์ได้ในเรื่องของสีนี่แหละ เรื่องของสีนี่แหละที่มันมันทำให้เห็นภาพชัด เรื่องของสีเพราะว่าดาราบางบางกลุ่มก็ยัง ก็อีกสีหนึ่ง <laughs> บางกลุ่มก็อีกสีหนึ่ง พอมันเกิดเรื่องขึ้นมาแต่ละครั้งมันก็ทำให้มีกระแสแล้วมันก็ทำให้มีภาควิจารณ์กันขนาดฟ้องร้องกันเลยเนี่ยอย่างกรณีของ คุณต้อมยศเลิศเนี่ยนะอย่างนี้สมมติอย่างนี้มันก็มันก็รุนแรงขึ้นแล้วมันรุนแรงขึ้นมีการฟ้องร้องกันในเรื่องเอาเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนมันไม่มีมันไม่มีแค่วิพากษ์วิจารณ์กันก็โอเคแล้วก็หลบเลี่ยงกันไปแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกจะเผชิญหน้า ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะว่าทุกครั้งที่เขียนนี่ก็พยายามจะเขียนด้วย ด้วยความสบายใจนะจริงๆแล้วจะเขียนไม่อยากให้มันซีเรียสนะคือเขียนอะไรก็แล้วแต่จะจะขึ้นต้นเริ่มต้นเครียดเครียดหน่อยนะแต่ท้ายๆก็พยายามให้มันเบาๆแล้วมีมีอารมณ์ขันอยู่ในอยู่ใน อยู่ในคอลัมน์ว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าเป็นกลางก็ไม่ต้องเขียน ใช่ไหมก็ไม่ต้องพูดก็เป็นกลางก็พูดทำไมก็ทุกอย่างมันก็อยู่ตรงกลางอยู่แล้วแต่เรากล้าพูดถ้านี่มันมันมันคิดว่าเรามันไม่ใช่ก็คือไม่ไม่ใช่แต่มันจะไม่ตรงใจคนผู้อ่านก็ก็ว่ากันไป ก็วิจารณ์ได้โต้โต้โต้เถียงได้แต่บอกว่าเออเราเราเราเขียนเป็นกลางสิเป็นกลางยังไงถ้าเขียนอย่างนั้นถ้าถ้าขาวกับดำเราเป็นกลางไม่ได้มันจะเป็นกลางตรงไหนถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเขียนไป เหมือนครั้งหนึ่งที่สมมติว่าท่านมุ้ยท่านทำเรื่องพระนเรศวรมหาราช ตอนนั้นจำได้ว่าหนังออกไปใหม่ๆนะ มันมีการอะไรเขาเรียกว่าน่าจะมีการเสริมใส่แผนที่บ้างในการว่ายกทัพอย่างไรอะไรเนี้ยบางคนมันรู้เรื่องมันก็จะอินมันจะอินเนี่ยมันจะเข้าใจมากขึ้นดูดูละครเข้าใจมากขึ้นอย่างเรื่องของพระปีนี่ เริ่มต้นเปิดฉากออกมาถ้าคนได้เข้าใจว่าเออพระปีอยู่อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเออมันก็โอเค บอกว่าขอบคุณครับขอบคุณผู้ที่ติดตามแล้วก็ก็ให้เป็นกำลังใจกันต่อไป ไทยโพสต์คงจะต้อง รักษาเอกลักษณ์ตรงนี้แหละต่อต่อไป คือมันอะไรก็แล้วแต่คือไทยโพสต์ต้องเดินไป ตามตามแบบของตัวของตัวเองอ่ะ ก็ก็ผมก็ก็จะไปอย่างนี้นะไปอย่างนี้ต่อไปแล้วฝากไทยโพสต์ไว้ กับผู้อ่านผู้ผู้ผู้ชมด้วยก็แล้วกันขอบคุณมากครับ
ครับ คือจริง ๆ แล้วนะฮะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่คุ้นคุณสันต์ สะตอแมนนะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นเขาเรียกว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ย
อืม
พี่สันเนี่ยเขาถือว่าทุกคนรู้จักเขาเลยนะฮะ
อื
แล้วเขาเขาเคยก่อนหน้านี้เขาเคยไปถึงอดีตนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแล้วนะ
ม โอ้ ค่ะ
ครับ
และนี่แหละค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็คือตัวตนนะคะของคุณสันต์ สตอแมน กล้าคิดกล้าทำกล้าพูด
ครับ
มันก็ไม่ได้มีตรงกลางไง ถ้ามีจะไปเขียนยังไงอะอ้าว
ค่ะ ครับ
อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งที่กล้าพูดไปเลย
ก็เป็นสไตล์ของพี่สันเขาอะนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วดูจากข้อคิดข้อเขียนของเขาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของบันเทิงอย่างเดียวนะ
ครับ
การบ้านการเมืองนี่ โอ้โหการจรดปากกาเนี่ย
อืม ทุกเม็ดเหมือนกัน
คมไม่แพ้ใครเลยค่ะ
ครับ ครับผม